สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนวันนี้นะคะพบกับคุณครูแนนหรือคุณครูพรพันธ์พรหมพันใจค่ะ ในหัวข้อการเรียงสับเปลี่ยนค่ะ สำหรับในหัวข้อนี้นะคะ เราจะไปทำความเข้าใจกันเกี่ยวกับการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า permutation ค่ะ ในหัวข้อการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นนะคะ วัตถุประสงค์การเรียนรู้ก็คือเพื่อให้นักเรียนนั้นเข้าใจและสามารถหาจำนวนเหตุการณ์ โดยใช้ความรู้เรื่องหลักการเรียงสับเปลี่ยนได้ค่ะ สำหรับนิยามการเรียงสับเปลี่ยนนะคะ ก็คือจากการจัดเรียงสิ่งของ n สิ่งที่แตกต่างกันทั้งหมด โดยมีการจัดเรียงคราวละ r สิ่ง ซึ่ง r ของเรานั้นนะคะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0 และน้อยกว่าหรือเท่ากับ n ค่ะ จะได้วิธีการเรียงสับเปลี่ยนนั้นนะคะ ชื่อว่า PNR โดย PNR ของนักเรียนนั้นนะคะ มีค่าเท่ากับ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact ค่ะ เราไปดูตัวอย่างที่ 1 กันนะคะ ค่าของ p13 มีค่าเท่าใดนะคะ เมื่อกำหนดให้ p13 ของเรานั้นนะคะ เมื่อทำการแทนค่าลงไปในสูตรของ PNR แล้วจะได้เท่ากับ 10 fact ส่วนด้วย 10 ลบ 3 fact ค่ะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 10 fact ส่วนด้วย 7 fact นะคะ ดังนั้นจะได้ว่า p13 ของนักเรียนนั้นมีค่าเท่ากับ 720 ค่ะ นอกจากนี้นะคะ สูตรของ PNR ยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับรูปแบบสมการพหุนามได้ด้วยค่ะ ดังตัวอย่างที่ 2 นะคะ จากสมการ n บวก1 fact ส่วนด้วย n ลบ1 fact มีค่าเท่ากับ 12 แล้วถามว่า n มีค่าเท่าใด เด็กๆก็ต้องดูนะคะว่าจาก n บวก1 fact และ n ลบ1 fact นั้น ตัวไหนมีค่ามากกว่ากัน เราจะได้ว่า n บวก1 fact มีค่ามากกว่า ถูกไหมคะ เราจึงดำเนินการกระจาย factorial ค่ะ ในรูปแบบของ n บวก1 fact ส่วนด้วย n ลบ1 fact มีค่าเท่ากับ 12 และทำการตัดทอน n ลบ1 fact ออกนะคะ จะเหลือแค่ n บวก1คูณด้วย n มีค่าเท่ากับ 12 ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะทำการคูณเข้าไปในสมการพหุนาม และทำการย้ายข้าง 12 ไปจะได้เท่ากับ n ยกกำลัง2บวก n ลบ12 มีค่าเท่ากับ 0 ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เด็กๆก็ทำการนะคะย้ายข้างสมการนะคะ แก้สมการออกมาจะได้ n ของเรามีค่าเท่ากับลบ4กับบวก3ค่ะ แต่จากนิยามของ factorial แล้วนะคะ n factorial ก็คือผลคูณของจำนวนเต็มบวกตั้งแต่ 1 จนถึง n ค่ะ ดังนั้นจะเห็นว่า n ของเรานั้นไม่สามารถเป็นจำนวนเต็มลบได้ จึงได้ n ของเรามีค่าเท่ากับบวก3ค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่ 3 นะคะ จากอักษรคำว่า Monday หากต้องการนำตัวอักษรทั้งหมดนั้นมาจัดเรียงเป็นคำใหม่ โดยที่ไม่คำนึงถึงความหมาย จะสามารถจัดเรียงได้กี่วิธีค่ะ เราก็ต้องดูก่อนนะคะว่าจากอักษรคำว่า Monday นั้นประกอบด้วยตัวอักษรทั้งหมดเลยก็คือ 6 ตัวด้วยกันค่ะ ที่แต่ละตัวนั้นนะคะ ที่อักษรแต่ละตัวนั้นนะคะ มีความแตกต่างกันทั้งหมดค่ะ โดยรูปแบบของการจัดเรียงนะคะ จะได้ว่ามีสิ่งของ 6 สิ่งที่แตกต่างกันทั้งหมด มีการจัดเรียงทั้งหมดเลยคือ 6 สิ่ง เราจะได้ว่า P66 ค่ะ ซึ่ง P66 นี้นะคะทำการแทนค่าลงไปในสูตรของ PNR จะได้เท่ากับ6 fac ส่วนด้วย6ลบ6 fac ค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ6 fac ส่วนด้วย0 fac ถูกไหมคะ แต่0 fac มีค่าเท่าไหร่เด็กๆพอจำได้ไหมคะ0 fac ของเรานั้นนะคะ ตามนิยามจะมีค่าเท่ากับ1ค่ะ ดังนั้นนะคะจะได้ว่าการจัดเรียงสิ่งของ 6 สิ่งที่แตกต่างกันทั้งหมด โดยมีการจัดเรียงนะคะ ทั้งหมดเลย 6 สิ่งจะได้เท่ากับ 720 วิธีค่ะ ส่วนในตัวอย่างที่ 4 นะคะ ก็จะคล้ายๆกับตัวอย่างที่ 3 ค่ะ จากอักษรคำว่า Monday เหมือนเดิมนะคะ หากต้องการนำอักษรทั้งหมดนี้มาจัดเรียงเป็นคำใหม่ โดยที่ไม่คำนึงถึงความหมายเช่นเดิม แต่คำที่ต้องการจัดเรียงนะคะกำหนดให้มีตัวอักษรเพียง 3 ตัวเท่านั้น จะสามารถจัดเรียงได้กี่วิธีค่ะ รูปแบบของเรานะคะ จากอักษรคำว่า Monday เช่นเดิมก็มีตัวอักษรทั้งหมด 6 ตัวที่แตกต่างกัน แต่ในการจัดเรียงนะคะ เราจะทำการจัดเรียงเพียง 3 สิ่งเท่านั้น เมื่อทำการแทนค่าลงไปแล้วนะคะ ในสูตรของ PNR จะได้เท่ากับ P63 ค่ะ แต่ตัวของ P63 เองนะคะ เด็กๆจะเห็นว่า P63 นั้น มีค่าเท่ากับ6 fac ส่วนด้วย6ลบ3 fac จะได้ว่า P63 ของเรานั้นมีค่าเท่ากับ 120 วิธีค่ะ ในตัวอย่างที่ 5 นะคะ ในงานเลี้ยงแห่งหนึ่ง ก้อยและเกมได้ไปร่วมงานเลี้ยงกับเพื่อนอีก 3 คนรวมเป็น 5 คนนะคะ เมื่อมีการถ่ายภาพเป็นที่ระลึก จะมีวิธีการจัดแถวนะคะ ในการถ่ายรูปได้กี่วิธี ถ้าเรากำหนดเงื่อนไขดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 แต่ละคนยืนอย่างไรก็ได้ ข้อที่ 2 ก้อยและเกมนั้นยืนติดกัน ข้อที่ 3 นะคะ ก้อยและเกมนั้นยืนแยกกันค่ะ ในข้อที่ 1 นะคะ แต่ละคนนั้นจะยืนเรียงอย่างไรก็ได้ เราก็ต้องดูว่าในคนกลุ่มนี้นะคะ มีคนทั้งหมด 5 คน ต้องการยืนเรียงแถวหน้ากระดาน 5 คนเลย จะได้เท่ากับ P55 ค่ะ ซึ่ง P55 นี้นะคะทำการแทนค่าลงไปในสูตรของ PNR จะได้มีค่าเท่ากับ 5 แฟกค่ะ และได้ 5 แฟกนี้นะคะทำการหาค่าแล้วจะได้ว่าการยืนเรียงแถวนะคะ โดยที่คน 5 คนนั้นจะยืนเรียงอย่างไรก็ได้มีค่าเท่ากับ 120 วิธีค่ะ ส่วนข้อที่ 2 นะคะ เมื่อมีข้อเงื่อนไขว่าก้อยและเกมนั้นจะต้องยืนติดกัน ในส่วนของก้อยและเกมก่อนนะคะ จะยืนติดกันแต่สามารถสลับกันได้2แฟกวิธีค่ะ และก็คนอื่นๆนะคะ อีก 3 คนรวมกับกลุ่มก้อนของก้อยและเกมนะคะ ที่นับเป็น 1 ก้อนใหญ่ จะได้ทั้งหมด 4 แฟกวิธีค่ะ ซึ่งการยืนเรียงแถวทั้งหมดนะคะ เมื่อก้อยและเกมนั้นยืนติดกันรวมกับเพื่อนอีก 3 คนจะได้เท่ากับ2แฟกคูณ4แฟกหรือเท่ากับ 48 วิธีค่ะ ส่วนในข้อที่3นะคะ เมื่อมีเงื่อนไขว่าก้อยและเกมนั้นจะยืนแยกกันค่ะ จะมีวิธีการจัดเรียงได้ทั้งหมดกี่วิธี โดยจำนวนวิธีทั้งหมดนะคะที่เราได้มาจะได้ว่าในจำนวนวิธีทั้งหมดนั้น จะประกอบด้วยจำนวนวิธีที่ก้อยและเกมนั้นยืนติดกัน รวมกับจำนวนวิธีที่ก้อยและเกมนั้นยืนแยกกันค่ะ เราจะได้ว่าจำนวนวิธีที่ก้อยและเกมนั้นนะคะ ยืนแยกกันจะมีค่าเท่ากับจำนวนวิธีทั้งหมด ลบด้วยจำนวนที่ก้อยและเกมนั้นยืนติดกันค่ะ เราจึงได้ว่าจำนวนวิธีที่ก้อยและเกมนั้นจะยืนแยกกันจะมีค่าเท่ากับ 120 ลบด้วย 48 เหลือเท่ากับ 72 วิธีนั่นเองค่ะ สำหรับการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น ในหัวข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อยากจะฝากให้เด็กๆทุกคนนั้นได้ทบทวนกันบ่อยๆนะคะ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ